ชาวนาจังหวัดสิงห์บุรีเตรียมเคลื่อนไหวอีกรอบค่ะ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ป้องกันการทำลายคันกั้นน้ำติดตามกับคุณอาทิตย์พันปิยศิริรายงานสดจากจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
ครับคุณลลิตาครับ ชาวนาในตำบลบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ไม่พอใจหน่วยงานรัฐครับที่ปล่อยให้มีชาวบ้านเข้าไปทำลายคันกั้นน้ำซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่นานับแสนไร่ได้รับความเสียหาย
ถึงนี้มันเหม็นผมเปิดแล้วผมก็ปิดแต่
นี่คือภาพที่ชุดเคลื่อนที่เร็วของกลุ่มชาวนาตำบลบ้านหม้อได้เก็บภาพไว้เมื่อคืนนี้ โดยผู้ที่เปิดคันกั้นน้ำเป็นผู้เดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมขัง จึงต้องการระบายน้ำออก แต่ชาวนาเห็นว่าหากระบายแล้วจะท่วมพื้นที่นาให้เสียหายทั้งในอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี รวมไปถึงพื้นที่บ้านหม้อจึงต้องการรักษาคันกั้นน้ำทั้งหมดชาวบ้านได้ประชุมกันอีกครั้งที่อบต.บ้านหม้อเพื่อหาแนวทางเรียกร้องให้ทางจังหวัดสิงห์บุรีและชลประทานทำตามคำมั่นสัญญาที่จะดูแลไม่ให้เกิดการทำลายคันกั้นน้ำภายใน 30 วันนี้ เบื้องต้นอบต.บ้านหม้อระบุจะไม่ใช้แนวทางการปิดถนนกดดันแบบวานนี้ แต่จะใช้วิธีใดจะหาข้อสรุปได้ในบ่ายนี้ครับซึ่งทางเจ้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองพยายามเข้าไกล่เกลี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการชุมนุมรอบใหม่ สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เทศบาลเก่ารวมไปถึงศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี ทางจังหวัดคาดว่าหากไม่มีฝนตกมาในวันนี้อีก ระดับน้ำในพื้นที่ท่วมขังก็คงจะลดลงหลังจากวานนี้ฝนตกหนักทำให้พื้นที่ศูนย์ราชการมีน้ำท่วมขังสูงถึง 30 เซนติเมตร และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดในจังหวัดสิงห์บุรีครับคุณลลิตา